คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรานะครับท่านผู้ชมวันนี้พี่ตีก็ พามาตะลุยกับเกมนี้นะครับเกมอาแปะสุดลึกลับครับนั่นก็คือเกม Fortune God ครับเทพแห่งโชคลาภนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้โชคลาภจะอยู่กับเราไหมนะครับ จะบันเทิงขนาดไหนต้องมาลุ้นกับเกมเกมนี้นะครับจากค่าย พี จี เนาะเป็นเกมที่มาแบบนานนานมากๆนะครับเป็นเกมแบบรุ่นบุกเบิกเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่บอกเลยว่าเก่าแต่เก่าแน่นอนครับรางวัลใหญ่เป็นหัวสิงโตลงมาเป็นประทัดแล้วก็ลูกบอลสิงโตนะครับมีอาแปะสองแบบให้เป็นตัวฟีเจอร์ในการแตกนะครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งเป็นแนวนอนตัวหนึ่งเป็นแนวตั้งเนาะ เป็นตัว Y นะครับ เอาละเพื่อไม่เสียเวลาครับโอ้โหกดกันไปเลยวันนี้เรามีต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วเราเล่นเบ็ดละสี่สิบห้าบาทเลยในราคาที่ค่อนข้างแบบสูงพอสมควรนะแบบกลางๆนะครับที่เราเล่นเบ็ดสูงเนี่ยเราจะต้องการให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเบ็ดสูงเนี่ยตัวตัวคูณนะครับตัวคูณมันจะเยอะกว่า อัตราการที่เราจะได้กำไรเนี่ยมันจะเหลวกว่านะครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหอาแปะมาแล้วแนวตั้งนี่อาแปะตรงนี้นะครับ เท่าไหร่เจ็ดสิบแปดและหมุนซ้ำด้วยโอ้โหน่าเสียดายหัวสิงโตนะน่าจะมาสองแถวนะครับท่านผู้ชม ไปต่อครับเกมนี้นะครับไม่มีแบบ free spin นะท่านผู้ชมดังนั้นเราจะต้องค่อยๆเก็บไปนะค่อยๆเก็บไปทีละ สองสามร้อย เก็บไปเรื่อยๆครับอาจจะมีรางวัลใหญ่พุ่งขึ้นก็ได้นะท่านผู้ชมนะถ้าตัว Y มาแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับเราอาจจะแบบตัว Y ที ที สักหนึ่งชุดเนี่ยก็สามารถสร้างกำไรให้เราได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยเนาะก่อนที่เราจะไปดูกันเพลินๆแบบยาวๆเนี่ยก็ต้องขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้เนาะจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่คำแนะนำครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะครับพี่ตี บอกเลยว่าคัดสรรเกมมันๆมาเลยนะครับโอ้โหดอกนี้ รางวัลก็ตกมาเลยครับสามร้อยแปดสิบสี่บาท แล้วเราจะทำการหมุนซ้ำด้วยว่าหมุนซ้ำไป หัวสิงโต โอ้ยดอกนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ เรียบร้อยรางวัลก็โตอีกหนึ่งดอกครับท่านผู้ชมรางวัลก็โตอีกหนึ่งดอกสามเก้าเก้านะรวมกันเป็นโอ้โหแปดร้อยตีประมาณแปดร้อยได้นะท่านผู้ชมนะ ไปต่อครับไปต่อเรื่อยๆนะครับผู้ชม ใครที่อยากมันแบบนี้นะผู้ชมนะใครที่อยากมันแบบนี้ต้อง Slot to Play เลยนะครับแหล่งรวมความบันเทิงรวมความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวเอามารวมไว้ในที่เดียวแล้วท่านผู้ชมยังไงเข้าไปที่เนี่ยไม่เสียเวลาแน่นอนนะผู้ชมนะจะหนักจะเต็มแน่นอนครับ อืมดีจริงๆดีจริงตอนนี้นะยังไม่ถือว่าเราได้กำไรนะผู้ชมยังยื้อที่ สองหมื่นสามพัน อยู่นะครับ แต่ผมว่านะมันต้องค่อยๆไต่กันไปแน่นอนหรือว่าเราต้องรอลุ้นจังหวะที่มันแบบรางวัลใหญ่ทีๆนะผู้ชมนะวันนี้เราจะเล่นกันสักประมาณสิบนาทีอะ ประมาณ เจ็ดแปด นาทีแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับกะว่าสักประมาณ สองพัน วันนี้ สองพัน หรือจะว่าถึงไหมนะเพราะเราเล่นเบ็ดสูงอยู่เหมือนกันนะโอกาสที่เราจะได้ สองพัน เนี่ย ก็ก็ถือว่าสูงนะครับเพราะว่า ปกติเราเล่นสิบบาทเนี่ยเราหวัง ห้าร้อยใช่ไหมเราเล่นสี่สิบเนี่ยเราหวัง สี่พัน ไหม ก็ไม่ใช่ดิ สองพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ สองพัน บาทก็ถือว่าเป็นกำไรขั้นต่ำของเราที่ สองพัน บาทนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะถึงไหมจะ เฟลหรือเปล่านะครับ อ๋ออย่างไม่ได้ไม่ได้ขอพันหนึ่งก็แล้วกันนะครับค่าเสียเวลาในการเล่นในวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะมาแล้วอาแปะของเรา ดอกแนวนอนดอกแนวนอนหุ้ยหัวสิงโตด้วยรอบนี้ มีห้าร้อยแน่ๆ ขึ้นไปสามร้อยแล้วสี่ร้อย ห้าร้อยวิ่งขึ้นไปหกร้อยสิบห้าบาทครับผู้ชมผมบอกแล้วมีหัวสิงโตเมื่อไหร่นะบันเทิง อีกหนึ่งรอบ ตัวคิว โอ้โหตัวคิวนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะตัวคิวเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบแปดบาทครับรวมรวมรอบเมื่อกี้นะประมาณ หนึ่งพัน บาทแล้วโอ้โหค่อยไต่ไปอัพแปะไปแล้วอุ้ยหัวสิงโตด้วยรอบนี้ โอ้โหบันเทิงดอกนี้เนี่ย บอกเลยว่าบันเทิงจริงครับเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้แล้วว่ามันจะมานะแล้วมันก็มาจนได้ครับผู้ชม หนีรางวัลไม่กะแตกมาเลยโอ้โหเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทครับ และหมุนซ้ำอันนี้เป็นแนวตั้งอือแนวตั้งของเรา ยังไงยังไงดอกนี้เท่าไหร่ นี่เป็นคอมโบต่อกันเลยนะสรุปเราได้สปินสี่สปินเลยนะหมุนซ้ำอีก โอ้ยมีตัวตัวคิวออกมานะถ้าแบบไอ้ลูกแก้วหรือไม่ก็ไอ้หัวสิงโตออกมารัวๆเนี่ยผมว่านะน่าจะได้แบบบันเทิงกันไปข้างนะครับ เบ็ดเสร็จดอกนี้รวมกันได้มา หนึ่งพันหกร้อย นะท่านผู้ชมนะตัวฟรีแบบสองแถวพร้อมกันนะครับ ไปต่อแน่นอนไปต่อแน่นอนอย่างเงี้ยมือกำลังขึ้นอย่าเพิ่งหยุดนะครับตอนนี้เราได้กำไรแล้วครับประมาณ สองพัน บาทนะท่านผู้ชม สองพัน บาทนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ถือว่าเราบรรลุเป้าหมายแล้วแต่เรายังไม่พอครับเราต้องไปต่อ มือกำลังขึ้นนะครับอย่าเพิ่งหยุดนะน้ำกำลังมาอย่าเอาเรือไปขวางนะท่านผู้ชมนะ อืมวันนี้นะครับเราอยู่กับ Fortune God ครับจากค่าย พี จี นะท่านผู้ชมใครที่อยากเข้าเล่นก็ลองมาจัดกันได้ที่ Slot to Play ครับแหล่งรวมความบันเทิงความมันจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไป สอบถามเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ เนาะวันนี้เราเล่นเบ็ดละสี่สิบห้าบาทครับ บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับสี่สิบห้าบาทนี่คือแตกดีมาก ยังไงยังไง ขอชุดแบบเมื่อกี้หน่อย ปกตินะผู้ชมในการเล่นเกมเนี่ยมันจะมีดึงมาดึงกลับดึงมาดึงกลับใช่ไหม เกมนี้ก็ดึงกลับไม่ค่อยดึงเท่าไหร่นะส่วนมากจะดึงมา หนีอุ้ยประทัดทองของเรา ดอกนี้บันเทิงแน่นอนครับ มา โอ้โหวิ่งไปวิ่งไปรัวๆสามร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วห้าร้อยวิ่งกันไปหก เจ็ด เมกะวินแตกมาแล้วครับท่านผู้ชมพันกว่าแล้วตอนนี้ พันสามพันสี่พันห้า และระดับ super mega win แตกมาแล้วครับโหบอกแล้วจะเล่นกับประทัด สองพัน กว่าแล้วตอนนี้ จบที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะท่านผู้ชมและหมุนต่อไปอีก โอ้โหลูกแก้วมังกรบวกกับประทัดแล้วก็หัวสิงโตด้วยดอกนี้น่าจะเฉียดพันอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่แหละที่เขาบอกว่าแตกดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ เบ็ดเสร็จครับหมุนสี่รอบเมื่อกี้ได้มา สองพันแปดร้อย นะท่านผู้ชมทำให้กำไรของเราตอนนี้พุ่งไปที่ สี่พัน บาทนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักเล็กน้อยเนาะเผื่อจะได้มาอีกสักนิดหนึ่งนะครึ่งหมื่นนะขอครึ่งหมื่น ได้ไหมครึ่งหมื่นครับโหสิงโตขาวๆอีกสักหนึ่งรอบก็ได้แล้วนะครับครึ่งหมื่นของเรา มาแล้วแปะโหมาบ่อยมากเกมนี้ อยากให้ผู้ชมได้มาลองนะนี่ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้แบบ เซตค่ายมันมาแตกเลยนะผู้ชม มันเซตไม่ได้นะนี่คือเล่นให้เห็นแบบจะๆเลยทีเดียวนะครับ ค่อยๆเก็บกันไปครับอย่าเพิ่งใจร้อนช่วงนี้นะมันน่าจะดึงกลับอยู่พอสมควร แนวนอนหัวสิงโต เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับท่านผู้ชมกำลังจะบอกว่าเรียบ <laughs> ห้าร้อยแตกมาแล้วครับห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ไต่ขึ้นไป กดต่อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่เท่าไหร่ เท่าไหร่อะ สองร้อยสี่สิบเก้าบาทครับขนาดไม่เท่าไหร่นะแต่ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เริ่มเงียบเป็นช่วงดึงกลับแล้วนะผู้ชมนะ บึบอืม บึบอืมไม่แตก ดูท่าแล้วท่าจะดูแบบเป็นช่วงดึงกลับแล้วผู้ชมเดี๋ยวขอแตกอีกสักรอบนะขออาแปะมาสักรอบเดี๋ยวเราจะพอกันแล้วนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เรากดกันมาประมาณแปดนาทีแล้วครับ ขออีกนิดนึงยื้ออีกนิดนึง ยื้อโหทั้งที่ผิดก็ยังรักเลยตอนนี้ คือแบบ พยายามยื้อแต่ว่ามันไม่ขึ้นจริงๆ หรือเราต้องพิจารณาแบบหยุดเกมนะครับท่านผู้ชมเก็บ สี่พัน ไว้นะครับไม่ถึง ห้าพัน แต่ก็ สี่พัน บวกๆนะ มาไหมมาไหม โอ้ยตอนนี้คืออาแปะไม่มาเลยอะถ้าอาแปะไม่มานี่คือแตกไม่คุ้มนะครับเพราะเราเล่นเบ็ดแล้วสี่สิบห้าบาทเลยทีเดียว มาไหมอ้าวมาจนได้อาแปะแน่นอนเรียบ ดอกนี้รางวัลก้อนโตแน่นอนครับ เรียบร้อยครับวิ่งกันไปตอนนี้สองร้อย สองร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะครับแตกมาแล้ว หมุนซ้ำไปหนึ่งรอบขอหัวสิงโตขาวเถอะ โอ้โหตัวคิวอีกแล้วขยันออกจริงตัวคิวเนี่ย เท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับจบมา อีกหนึ่งรอบ ขออีกหน่อย ไม่ถึงวะ ผมว่าน่าจะขึ้นไม่ถึงแล้วนะท่านผู้ชม ผมว่าต้องพิจารณาให้หยุดแล้วนะครับท่านผู้ชมเราต้องคิดถึงว่ากำไรโอเคแล้วเราพอดีไหมอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเราจบที่ดอกนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมไปดูกำไรนะครับท่านผู้ชมไป ไปดูกำไรครับวันนี้ได้กำไรมา สี่พัน หกร้อยแปดสิบสาม บาทครับผมบอกแล้วว่าเฉียด ห้าพัน นะผมพยายามจะแบบไต่ไป ห้าพัน นะแต่มันไม่ได้จริงๆก็ต้อง พอแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเนาะยังก็ขอฝากด้วยครับสำหรับ Fortune God นะครับจากค่าย พี จี ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตีนติดปั่นของเรากันด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากเข้ามามันก็ที่ Slot to Play ครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ